Body ที่ใหญ่แล้วก็ ผ่อนสบายๆด้วย ว้าว ใหม่มาก ร้อนๆอยู่เลย <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาจอด นี่ประมาณนี้ คันนี้ก็มาในเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ 1,600 เด้อ LS นะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายคือ ที่สุดอะกว้างบอกเลย ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นเบาะหนังนะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะพวงมาลัย multifunction นะ ข้างหลังคือกว้างมากนะ เดี๋ยวนี้จะเข้าไปนั่งให้ดู สำหรับ Chevy Cruze นะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะคะเรา รู้สึกว่ารุ่นนี้น่าใช้จริงๆ คันนี้นะคะ Chevrolet Cruze 1.6 LS ออโต้ปี 2014 นะคะ ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 249,000 บาทนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่โอนจองมาในคลิปนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ มะม่วงสุกนำมาแลกนะคะ ส่วนลดสูงสุดคันนี้ได้ถึง 50,000 บาทไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทนะ ใครสนใจโอนจองมาได้เลยอย่างที่บอก วันนี้เนทมีรถสวยมาแนะนำนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายสบายด้วย งวดเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ เข้าใหม่นะคะ Chevy Cruze นี่สวยมากๆ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้บอกก่อนเลยนะคะ ถ้าโอนจองมาในคลิปนี้นะคะมีส่วนลดพิเศษให้สูงสุดถึง 50,000 บาท โดยนำมะม่วงสุกมาแลกนะคะ โปรโมชั่นนี้หมดเขตที่ 30 เมษายน 2565 นี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาชมกันค่ะว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างนะคะ คันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ก็ Chevrolet Cruze 1.6 LS นะคะ ปี 2014 เกียร์ออโต้ โอ้โห มันสวยมากดูสิ สเกิร์ตด้านหน้า นี่มีไฟตัดหมอก มีไฟแต่งให้ด้วย ว้าว สวยจริงนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ล้อเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องให้ดูก่อนดีกว่า นี่เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะว่า จะใหม่เอี่ยมขนาดไหน น่าใช้นะ นี่ body ที่ใหญ่แล้วก็ ผ่อนสบายสบายด้วย ว้าว ใหม่มาก ร้อนๆอยู่เลย <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาจอด นี่ประมาณนี้ คันนี้ก็มาในเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ 1,600 เด้อ LS นะคะ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ชม <coughs> รอบๆคันนะคะ นี่มี กันรอยคิ้วกันสาดประตูนะคะนี่เดี๋ยวให้ชมด้านท้ายด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นี่ สวยมากบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคือคุ้มมากๆนี่ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายคือ ที่สุดอะกว้างบอกเลย นี่ โอเคเดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยค่ะคันนี้ นี่ในส่วนของด้านในนะคะก็จะมีเป็นเบาะหนังนะคันนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะพวงมาลัย multifunction นะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะนี่ ประมาณนี้ นี่ เครื่องเสียงนะคะรองรับ CD นะคะนี่ วิทยุ FM AM ได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันเลยค่ะนี่ว้าวดูข้างหลังสิ ข้างหลังคือกว้างมากนะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปนั่งให้ดู สำหรับ Chevy Cruze นะคะนี่มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะคะเรา รู้สึกว่ารุ่นนี้น่าใช้จริงๆใครได้ไปคุ้มมากบอกเลยผ่อนเพียงแค่ 4,000 เท่านั้นคุณผู้ชมนะ ยังว่างอยู่นะคะใครที่สนใจก็สามารถมาดูที่ร้านเราก็ได้สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะ สวยมากบอกเลยสุดจัดคันนี้นะคะ Chevrolet Cruze 1.6 LS Auto ปี 2014 นะคะราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 249,000 บาทนะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่โอนจองมาในคลิปนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะมะม่วงสุกนำมาแลกนะคะส่วนลดสูงสุดคันนี้ได้ถึง 50,000 บาทไปเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทนะใครสนใจโอนจองมาได้เลยอย่างที่บอกรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกที่นี่ค่ะสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ